พูดให้ฟังนิดนึงนะ ภาษาพระอีกแหละนะอวิชชาก็คือ ตัวสภาวะธรรมที่มัน มันปกปิด ที่จะทำให้เรารู้ความจริง ถ้าว่าโดยสภาวะธรรมคือตัวโมหะ ไอ้ตัวโมหะนั้นมันปิดบัง ทีนี้มันปิดบังยังไง มันทำให้ไม่รู้ความจริง ในสภาวะลักษณะของ สภาวะธรรมนั้นๆ ไม่รู้ลักษณะรสปัจจุปฐานปทัฏฐานคือลักษณะของสภาวะธรรมนั้นๆเป็นอย่างไร อย่างนี้นะไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่รู้อะไรนะ ไอ้ตัวโมหะเนี่ย ไอ้ตัวโมหะไม่ได้หมายความว่ามันไม่รู้อะไรนะถ้าเป็นโยมนิดเนี่ยจะตอบได้เลยว่าโมหะนะมันมีอารมณ์ได้กว้างขวาง โลกิยจิตแปดสิบเอ็ดนู่นน่ะเจตสิกห้าสิบสองรูปยี่สิบแปดแล้วก็บัญญัติธรรมมันเป็นอารมณ์ของ โมหะเจตสิก ทีนี้ การที่โมหะมันไม่รู้ที่เรียกว่าอวิชชาเนี่ยคือมันไม่รู้สภาวะธรรมความเป็นจริงไม่รู้โดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้เป็นต้น เมื่อความไม่รู้นี้เกิดขึ้นกับผู้ใดก็แล้วแต่นะ มันจะเป็นตัวปกปิด ทำให้ไม่รู้ความจริงทำให้ผู้นั้นทำบุญก็ได้ทำบาปก็ได้ นะ บุญบาปนี่เรียกว่าสังขารสังขารในที่นี้ได้แก่ นะกรรมสังขารในนี้หมายถึงเจตนากรรมยี่สิบเก้าอย่างนะ ก็คือการให้ทานการรักษาศีลการเจริญฌานที่เป็นรูปฌานอรูปฌานการทำบาปอกุศล ทั้งหมดทั้งสิ้นเขาเรียกว่ากรรมยี่สิบเก้าท่านนักเรียนอภิธรรมก็คือเจตนาที่เกิดกับอกุศลจิตสิบสองดวงใครเรียนปริเฉทหนึ่งมานะอกุศลจิตสิบสองดวงมันจะมีเจตนาเกิดกระทำเหล่านั้น ไอ้เจตนาเนี่ยที่เกิดกระทำเหล่านี้นะ มันจะทำให้เกิด วิญญาณ คือปฏิสนธิวิญญาณแล้วก็ปวัตติวิญญาณที่จะเป็นไป ต่อไปในการภายภาคหน้า และเจตนาที่เกิดกับมหากุศลจิต แปดดวง อย่างเช่นเราให้ทานเรารักษาศีล ที่เป็นมหากุศลจิตแปดดวงตอนนี้เนี่ยโยมทรงกฎก็เอาของมาถวาย เจตนาเกิดขึ้นกับจาคะ เสียสละบริจาคเรียกว่าทาน แต่ถ้าจะมา ดูดไปนี่ก็เรียกว่าทานเหมือนกันแต่ภาษาพระเรียกว่าฉัน เป็นกิริยาแต่ทานเมื่อกี้เนี่ยเป็นเจตนาทานเป็นบุญนะ แล้วก็เกิดกับรูปาวจรฌาน อรูปาวจรฌานถ้าเกิดกับรูปาวจรฌานคือเจตนาที่เกิดกับรูปาวจรกุศลจิตห้าดวง เจตนาที่เกิดกับ มหากุศลแปดดวงกับรูปาวจรจิตห้าดวงรวมแล้วสิบสามดวงอันนี้เรียกว่าปุญญาภิสังขาร ส่วนเจตนาที่เกิดกับอรูปาวจรกุศลสี่ดวงเรียกว่าอาเนนชาภิสังขาร สิบสองบวกสิบสามบวกสี่รวมเป็น ยี่สิบเก้า เมื่อทำไปแล้วมันจะเป็นปัจจัยทำให้เกิดวิญญาณ วิญญาณนี้จะเป็นไปสองวาระในขณะปฏิสนธิกับหลังจากที่เกิดนะปฏิสนธิคือในช่วงสืบต่อภพเก่ากับภพใหม่ นะ ฉะนั้นวงจรที่มันจะตัดขาดถ้ามันมีการกระทำกรรมที่ถึงความเป็นสังขารไปแล้ว มันไม่สามารถไปหยุดยั้ง การที่จะทำให้เกิดวิญญาณได้เมื่อถึงเหตุปัจจัยมันก็จะทำให้เกิดวิญญาณ วิญญาณก็เป็นปัจจัยแก่นามรูป นามรูปนั้นก็คือนามก็คือ ตัว ธรรมชาติที่มันเกิดพร้อมกับปฏิสนธิวิญญาณนั้นหรือปวัตติวิญญาณนั้น เนี่ยทีนี้ มันก็เป็นไปไปตามลำดับเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปนามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะสลายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ ผัสสะ ก็เป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา เวทนาก็เป็นปัจจัยแก่ ตัณหา ตรงเวทนาเป็นปัจจัยแก่ตัณหาเนี่ยเวทนาคือ นะ ปัจจุบันที่เป็นส่วนของวิปากวัฏในส่วนปัจจุบัน ในคราวที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งรับรู้อารมณ์ทั้งหลายแล้วเนี่ย รับเวทนาทั้งหลายแล้ว เวทนานั้น ไม่ได้เป็นปัจจัยแก่ตัณหาเมื่อไหร่เนี่ยช่องว่างตรงนี้แหละมันจะเป็นตัวตัด จะทำให้ความสืบต่อของสังสารวัฏหมดไป ดังนั้นถ้าหากว่าใครสามารถกำหนดรู้ โดยอาศัยเวทนาเนี่ยเป็นอารมณ์ในการเจริญวิปัสสนาหรือทำโดยประการที่ ทำโดยประการใดก็ตามไม่ให้เวทนาเนี่ยเป็นปัจจัยแก่ตัณหาได้ ตรงนั้นแหละ เมื่อเวทนาไม่ได้เป็นปัจจัยแก่ตัณหา ตัณหาก็จะไม่ได้เป็นปัจจัยแก่อุปาทาน อุปาทานก็จะไม่ได้เป็นปัจจัยแก่ภพซึ่งภพในที่นี้ได้แก่กรรมภพและอุปัติภพ กรรมภพก็คือเจตนายี่สิบเก้าอีกนั่นแหละแต่มันเกิดในปัจจุบัน พอมีกรรมภพแล้ว ก็จะมีอุปัติภพก็จะมีชาติชรา ชาติก็คือ ตัววิญญาณนามรูปนั่นแหละที่มันไปเกิดในภพใหม่ครั้งแรกเรียกว่าชาติ ฉะนั้นการที่จะตัดวงจรแบบที่โยมว่านะสติปัฏฐานก็คือการกำหนดวิธีการเจริญ โดยมีรูปนามเป็นอารมณ์ถ้าเราเทียบเคียงโดยปฏิจจสมุปบาท ก็สามารถมีปฏิจจสมุปบาทเป็นอารมณ์ แต่ปฏิจจสมุปบาทก็เป็นธรรมชาติที่ลึกซึ้งถ้าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านบอกว่าเป็นอารมณ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในครั้งที่เป็นพระโพธิสัตว์ พระผู้มีพระภาคทุกๆพระองค์โยม จะมีการเจริญกรรมฐานหมวดนี้นะ โดยการเข้าอานาปานสติ ออกจากอานาปานสติแล้วก็เจริญกรรมฐานโดยใช้ปฏิจจสมุปบาทเป็นอารมณ์แล้วก็ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะฉะนั้น ในกรณีที่โยมบอกว่ามันคือภาพรวมของพุทธศาสนาใช่ พุทธศาสนาถ้าพูดถึงก็คือมันจะเป็นการแสดงออกถึงการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏทั้งในส่วนที่เป็นวัฏฏะทั้งในส่วนที่เป็นวิวัฏฏะ ก็คือถ้าหากว่าสามารถ ที่จะเจริญวิปัสสนาตัดวงจรของ ตัวเวทนาที่จะเป็นปัจจัยแก่เกิดตัณหาเป็นปัจจัยแก่ตัณหาได้ ตรงนี้แหละก็จะทำให้ผู้นั้นพ้นจากทุกข์ได้ซึ่งจะเป็นการแสดงในสายของ ปฏิจจสมุปบาทสายดับ เนี่ยเป็นลักษณะ อาจารย์จะเพิ่มเติมไหมฮะ อันนี้มนต์ครับ
จริงๆคำว่าอวิชชานะอวิชชาเนี่ยมันมีหลายความหมาย นะถ้าเรามักจะแปลกันโดยทั่วไปเราก็จะแปลกันว่าความไม่รู้ นะ พอแปลคำว่าความไม่รู้เราก็นึกถึงไอ้ที่เราใช้กันว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้สิ่งโน้นไม่รู้สิ่งนี้นะ ถ้าแปลให้ออกให้หมดให้เกิดความเข้าใจละเอียดเขาก็จะแปลว่า รู้ในสิ่งที่ไม่ควรรู้ ไม่รู้ในสิ่งที่ควรรู้ ต้องแปลอย่างนี้แปลคำว่าอวิชชา ไม่รู้ในสิ่งที่ ควรรู้แต่ไปรู้ในสิ่งที่ไม่ควรรู้ไม่รู้ในสิ่งที่ควรรู้คืออะไร ก็คือไม่รู้จักขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขาร โดยอาการไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่รู้ขันธ์อดีตปัจจุบันอนาคต ไม่รู้อริยสัจสี่ ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาท อันนี้ท่านพูดยกกันมาตามตำราโดยมากท่านก็จะยกอย่างนี้ ไม่รู้ในสิ่งที่ควรรู้ในสิ่งที่ไม่ควรรู้ก็คือ รู้อย่างอื่นนะโยมที่อัสสาทะก็รู้ได้ความยินดีความพอใจวิปลาสก็รู้ได้ แล้วก็ทำเหล่าอื่นที่นอกเหนือจากเนี้ยที่ไม่เป็นไปเพื่อออกจากวัฏฏะก็พอรู้ได้รู้การทำมาหากินต่างๆก็ พอได้ว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นที่ชอบใจไม่ชอบใจก็รู้ได้บุคคลนี้ ชอบใจไม่ชอบใจอย่างอื่นก็รู้ได้ ยังรู้ไปได้อีกหลายอย่างนะและก็ยังแปลได้อีกว่า ไม่ประสบในสิ่งที่ควรประสบประสบแต่สิ่งที่ไม่ควรประสบ ไม่ประสบในสิ่งที่ควรประสบก็ หมายถึงว่าไม่ประสบสิ่งที่เป็นกุศล ไม่ได้กุศล อวิชชาเกิดขึ้นก็เป็นเหตุให้ไม่ได้รับประโยชน์ก็คือการเจริญกุศล นะและก็ประสบแต่สิ่งที่ไม่ควรประสบก็ได้แก่ ประสบอกุศล ทุจริตทั้งหลาย เมื่อมีอวิชชาในใจหนาแน่นก็น้อมนำให้บุคคลนั้นไปประพฤติ ทุจริต และก็แล่นไปในฐานะที่ไม่ควรแล่นไป ไม่แล่นไปในฐานะที่ควรแล่นไป ก็เหมือนกันนั่นแหละฐานะที่ควรแล่นไปก็คือ สุจริตสาม แล่นไปในฐานะที่ไม่ควรแล่นไปก็คือทุจริตสามประการ อันนี้เขาเรียกว่าอวิชชา โดยปกติท่านจะพูดถึงขันธ์ห้า ความไม่รู้ในขันธ์ห้าอริยสัจสี่และก็ปฏิจจสมุปบาท แต่ถ้าเราถือเอาในอรรถอื่นๆว่าไม่ประสบในสิ่งที่ควรประสบประสบแต่สิ่งที่ไม่ควรประสบในฐานะนี้ก็พอจะรู้ได้ว่าอวิชชาไม่ได้ปกปิด ธรรมเหล่านี้เท่านั้น ธรรมที่เกื้อกูลต่อการแทงตลอด อริยสัจทั้งหลายแทงตลอดในขันธ์ห้าทั้งหลายแทงตลอดในปฏิจจสมุปบาททั้งหลายอวิชชาก็ปกปิดด้วย เข้าใจไหม นะแสดงว่าท่านกล่าวไว้โดยโดยย่อ นะกล่าวไว้โดยย่อคือฐานะใดที่เราจะได้รับประโยชน์ก็อวิชชาก็ปกปิดประโยชน์ในที่นี้หมายถึงกุศล หมายถึงกุศลนะ
อ่า อ่า เวลาที่ ค่ะเชิญพร อ่า อ๋อ เวลาพูดถึงอวิชชาครับบางทีมันเป็นศัพท์มันเป็นศัพท์ที่เรา
อวิชชาสูงสูงไป
ไม่คุ้นเคย มันเป็นศัพท์ที่เรารู้สึกฟังดูแล้วมันจับต้องไม่ได้และมันคืออะไร แต่ถ้าพูดถึงทุกข์ ปวดเมื่อยเวทนาอะไรแบบเนี้ยเออเราสัมผัสได้ เราจะจะมีวิธี เข้าถึงการปฏิบัติอย่างไรที่จะทำให้เราประพฤติปฏิบัติสะดวก
ก็ ขันโยมรู้ไหมนะ รู้ว่าอะไรอะ
ขันธ์ห้าโยมบอกรู้ฮะขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
รู้ รู้รู้โดยชื่อใช่ไหม แต่สภาวะรู้
อ่าทฤษฎีใครๆก็รู้ครับหลวงพ่อเนรครับ
ใครๆก็รู้แล้วพระพุทธเจ้าจะมาแสดงทำไมอะครับใครๆก็รู้แล้ว
ทฤษฎีอ๋อ อ๋อเรียนรู้ครับ
เรียนรู้
ครับ
จริงๆแล้วแม้คำว่าขันธ์ โยมคิดว่า อวิชชามันจะรู้ไหมเนี่ย อ๋อ คำว่าขันธ์เนี่ยอวิชชามันจะรู้ หรือมันไม่รู้ครับท่านอาจารย์มา มา ลองวินิจฉัยหน่อย
คำว่าเลย
คำว่า
ขันธ์มันรู้แหละผมว่านะผมเสนอความคิดเห็นผมมาก่อนนะถูกผิดเดี๋ยวอาจารย์วินิจฉัย ผมว่ามันรู้อาจารย์มันรู้ขันธ์ห้านั่นแหละ มันรู้ เพราะอารมณ์ ไอ้ตัวโมหะเนี่ยมันมีอารมณ์โลกิยจิตแปดสิบเอ็ดเจตสิกห้าสิบสองรูปยี่สิบแปด บัญญัติเนี่ย รูปมันก็เป็นรูปขันธ์ จิตมันก็เป็นวิญญาณขันธ์เจตสิกที่เหลือมันก็เป็นนามขันธ์สามมันรู้ฮะ เอออาจารย์ว่าไง
มันจริงๆมันเป็นอย่างนี้อาจารย์ว่า คืออวิชชาเนื่องจากมันเป็นนามเนี่ยมันสามารถถือถือเอาโลกิยธรรมทั้งหมดเป็นอารมณ์ได้แต่มันไม่สามารถจะถือเอาความจริงของอารมณ์ได้
นั่นแหละครับตรงนี้แหละ
อันนี้คืออวิชชาโยม
นี่
คือไอ้ตัวอวิชชามันเป็นกิเลสที่รู้ยากที่สุด
คือ
ในสายการปฏิบัติของเดรัจฉีทั้งหลายเนี่ยมันจะมีสองสายใช่ไหม กามสุขาริกานุโยคกับอัตตกิลมัฏฐานุโยค สายหนึ่งมันสายโลภะ อีกกลุ่มหนึ่งมันก็เป็นสายของโทสะเพราะทุกขเวทนามันเป็นปัจจัยแก่โทสะ
ครับ ครับ
แต่ว่ามัชฌิมาปฏิปทาเขาไม่รู้ ทำไมจึงไม่รู้ล่ะก็อวิชชานี่แหละ เพราะอวิชชาเนี่ยเป็นกิเลสที่รู้ยาก การที่จะรู้ว่าไอ้ความไม่รู้เป็นยังไงมันต้องทำความรู้ให้เกิดขึ้นณที่ที่มันไม่รู้ อย่างเช่นว่ารูปนามไม่เที่ยงเป็นทุกข์แม่ตาใช่ไหม
อ่า
เรารู้โดยปริยัติ แต่ถ้าหากว่าเราทำตัวจริงของวิชาให้เกิดขึ้นเห็นความจริงเมื่อไหร่เนี่ยอวิชชาจะถูกเปิดโปงเมื่อนั้น มันเป็นอย่างนี้เลย ฉะนั้นมันจึงเป็นกิเลสที่รู้ได้ยาก ไอ้ตัวอวิชชาน่ะ เงียบ หนึบใน หลบใน มันเป็นอย่างนี้เลยกิเลสชนิดนี้ ถ้าเมื่อใดก็ตามยังไม่ทำความรู้ให้เกิดขึ้นในที่ที่อวิชชามันปกปิดอยู่เมื่อนั้นไม่มีโอกาสที่จะรู้จักตัวสภาวะของอวิชชา เหมือนกับ โยมอ่านหนังสือไม่ออกยกตัวอย่างง่ายๆ เมื่อใดก็ตาม ถ้าโยมจะรู้ว่าไอ้ความอ่านไม่ออกเป็นยังไงเนี่ยโยมต้องทำความอ่านออกให้เกิดขึ้นณที่ที่มันอ่านไม่ออกนั่นแหละ มันจะรู้ว่าไอ้ความไม่รู้หนังสือมันเป็นยังไง คือความเข้าใจถูกมันจะเกิดขึ้นแทนความเข้าใจผิด ความรู้ถูกมันจะเกิดขึ้นแทนความรู้ผิดทันที งั้นกิเลสกับอวิชชาเนี่ยเป็นกิเลสที่ รู้ได้ยาก เพราะมันต้องทำอะไรให้เกิดขึ้น ความรู้ให้เกิดขึ้นณที่ที่มันไม่รู้ มันถึงจะรู้จักอวิชชา
นั้น ที่ท่านอาจารย์ท่านพูดถึงอรรถของอวิชชา คือ ไม่รู้ในสิ่งที่ควรรู้ รู้ในสิ่งที่ไม่ควรรู้เล่นไปในฐานะที่ไม่ควรเล่นไป อย่างนี้เป็นต้น ไม่ได้หมายความว่าอวิชชามันจะไม่รู้อะไร อวิชชามันรู้หลากหลายเว้นแต่โลกุตระ ไม่ว่าจะเป็นโลกุตระมรรคโลกุตระผลหรือนิพพาน อวิชชามันไม่รู้ แต่ที่ท่านอาจารย์ อาจารย์ต่อตอบอะ ไม่ได้หมายความมันไม่รู้อะไรมันรู้แต่มันไม่รู้สภาวะความเป็นจริงของสิ่งนั้นๆก็คือ มันไม่รู้ว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แต่ถามว่าในคราวที่ เกิดการมองเห็น สิ่งที่ถูกมองเห็นคือรูปารมณ์ รูปารมณ์ก็คือวรรณรูปภาษาแบบที่เราเรียนกันในอภิธรรม เมื่อวิถีจิตเกิดขึ้นเป็นไปในขณะที่มองเห็นไปมันสามารถที่จะทำให้เกิดอกุศล เกิดความยินดีพอใจในวัตถุสิ่งนั้นๆได้ ในคราวที่เกิดความยินดีพอใจในวัตถุสิ่งนั้นแสดงว่ามีอกุศลเกิดขึ้นโดยปรารภ สีเป็นอารมณ์ เมื่อปรารภสีเป็นอารมณ์เมื่ออกุศลเกิดขึ้นก็แน่นอนได้ว่า มีโมหะกล่าวคืออวิชชานั่นแหละเกิดร่วมด้วยในการรู้อารมณ์นั้นแต่มันรู้อารมณ์ในฐานะ ที่มันทำให้เกิด ความยึดติด เกิดเป็นปัจจัยแก่ตัวโลภะเป็นต้น แต่มันไม่รู้โดยความ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่รู้ลักษณะของไอ้วรรณรูปนั้นมันมีลักษณะอย่างไร อย่างนี้ฮะ เกี่ยวกับความไม่รู้ ไม่ได้หมายความปฏิเสธว่ามันไม่รู้อะไรนะ คำว่าอวิชชาเนี่ยก็คือมันไม่รู้สภาวะธรรมตามความเป็นจริง ที่ท่าน ประสงค์ที่จะสื่อให้ทราบนะฮะ
ครับเดี๋ยวจะนะพูดเสริมให้อีกสักหน่อยนะครับคำว่าอวิชชาไม่รู้ไอ้ที่ไม่รู้แน่นอน นะก็คือโลกุตตรธรรมที่พวกเราศึกษากันมานั่นแหละว่าอวิชชาเนี่ยไม่สามารถที่จะรู้โลกุตตรธรรมแน่นอน แล้วก็ไม่รู้ อนิจจัง ทุกขังและก็อนัตตาโดยสภาวะ อวิชชาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้อนิจจังทุกขังอนัตตา อ่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไตรลักษณ์เหมือนกันอวิชชาเนี่ย แล้วก็ทำไมถึงไปรู้พวกโลกิยะทั้งหลายโลกิยะจิตบางทีก็ไปรู้รูปได้ด้วย การรู้เหล่านี้เนี่ยอวิชชารู้ได้ก็จริง แต่ว่าไม่แทงตลอดโดยความเป็นอธินวะ ก็คือ ยังมีวิปลาสเห็นบางส่วน ไม่เห็นทั้งหมด ก็คือเห็นโดยความเป็นสิ่งที่น่าพอใจได้ แล้วก็เป็นเหตุให้กิเลสเกิดอย่างที่อาจารย์สมบูรณ์ท่าน กล่าวไปนั่นแหละก็คือไม่แทงตลอดโดยความเป็นเหตุและก็เป็นผล ไม่ถึงความเป็นเหตุเป็นผลไม่เห็นโทษแล้วก็ไม่เห็นอุบายในเครื่องการสลัดออก เห็นแต่ว่าเนี่ยรูปก็ยังเป็นที่น่าพอใจความยินดีพอใจเกิดขึ้นปีติปราโมทย์ในใจเหล่านี้เราก็สามารถรับรู้ได้ แต่ไม่เห็นโดยโทษของสิ่งเหล่านี้และก็ไม่เห็นอุบายในการที่จะสลัดออก รู้จักรูปได้เหมือนกันนะ แต่ไม่เห็นโทษและก็ไม่รู้อุบายในการสลัดออกจากรูป อวิชชา ท่านใช้คำว่าอัสสาทะอาทีนวะแล้วก็นิสรณะ ไม่สามารถจำแนกจนถึงอาทีนวะแล้วก็นิสรณะได้ เนี่ยไม่ไม่ไม่เห็นโดยความเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็ถึงปฏิปทา ในสิ่งนั้น
หนูอยากทราบถ้าเราคิดไม่ดีเนี่ยเรียกอวิชชาได้ไหม
คิด
ไม่ดี
คิดไม่ดีฮะ
คิดไม่ดีก็ต้องมีอวิชชาแน่นอนนะโยมนะมีอวิชชาแน่นอน
บอกตรงว่าหนูไม่เคยเรียนธรรมะเลยเนี่ยครั้งแรกหนูก็พยายามฟัง
นั่นแหละอวิชชาไม่ได้หมายถึงว่าไม่รู้อะไรแต่แปลว่าไม่แทงตลอดเอาอย่างนี้ดีกว่ารู้แต่ว่ามันไม่รู้จนถึงเหตุไม่รู้จนถึงคุณถึงโทษ รู้ว่าคิดไม่ดีรู้เบียดเบียนเขารู้ว่าทำกรรมชั่วรู้ฆ่าสัตว์รู้ลักทรัพย์รู้หมดเลยว่ามีเจ้าของ เนี่ยรู้ด้วยว่าตัวเองโกหกรู้ด้วยว่าอันนี้เหล้านี่รู้ว่าตัวเองดื่มรู้ทั้งหมดแต่มันไม่แทงตลอดจนถึงคุณและโทษของสิ่งนั้นไม่รู้อันนี้อย่างนี้มันมีโทษยังไงมันมีคุณยังไง และวิธีที่จะนำตนออกจากสภาพอย่างนี้นำด้วยอุบายอย่างไร วิชามันไม่รู้ อ่ามันไม่รู้ถึงขนาดนั้น มันไม่รู้ถึงขนาดนั้น อืม นะมันไกลตัวโยมเหรอ
เนื่องจากว่าคนเทศก็ไม่ได้มีสัพพัญญุตญาณนะ ก็ไม่รู้ว่าควรจะเทศอะไรแล้วให้โยมรู้ปุ๊บไปเลย เพราะโยมก็ไม่ได้บอกว่าโยมไม่รู้อะไร โยมก็ไม่รู้ว่าโยมไม่รู้อะไร เข้าใจไหมอาตมาก็ไม่รู้ว่าโยมไม่รู้อะไรและควรจะแสดงอะไร ให้เป๊ะพอดีเลย แต่ที่โยมบอกว่านั่นมันทฤษฎีจำเป็นต้องมีทฤษฎีที่ถูกต้อง ถ้าไม่มีแล้วศาสนาจะเกิดยังไงพุทธเจ้าจะเกิดมาทำไม
แสดงว่าจำเป็น
ไม่ต้องเกิดมา
แสดงว่าจำเป็นต้องเรียนใช่ไหม
จำเป็นอย่างที่สุดถ้าไม่มีคำสอนว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายที่สุดสองทางนี้ไม่ควรทำแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ที่เราทำเนี่ยเป็นอวิชชา
อืม
เราจะรู้ยังไงครับ ว่าทำบุญเนี่ยเป็นอวิชชานะโยม โยมมาไหว้มาตั้งปฏิบัติทำอะไรทุกอย่างเนี่ย มันก็มีทฤษฎีทั้งนั้นแหละ โยมเข้าวัดปุ๊บพระก็บอกให้ไปนั่งปฏิบัตินั่นก็คือทฤษฎี
อ่าโยมไม่ปฏิเสธทฤษฎีครับ
อ้าว ก็จำเป็นต้องเรียนทฤษฎี ไม่ใช่
แต่ว่าที่โยมเรียนก็คือโยมอยากได้วิธีที่ว่าโอเค เอ่ออย่างเงี้ยถ้าเกิดคนเขาไม่ยิ่งไม่ได้เรียนนะคะยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
อ่า
ฟังแล้วก็
ถ้าคนไม่ได้เรียนหนักไปใหญ่เลย
อ๋อไม่เรียนไม่เรียน
ยังไงคะจะวิธีที่ว่าเราจะเอากลับไปใช้กับตัวเอง
เอาเอาหลักหลักไปปฏิบัติให้อาจารย์
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอาหลักไปปฏิบัติเลยอะเหรอ
อ่าหลักเอาคืออวิชชามันสูงไป
ครับ
คือบางทีคิดตามไม่ทันเพราะว่า
เอาไอ้ที่มัน ง่ายๆเหมาะแก่โยม ใช่ไหม
อ่า ที่
คนฟังก็รู้เรื่องแล้ว
เหมาะกับคน
ฟังปุ๊บก็รู้เรื่องปั๊บเลยอะไรอย่างนั้น ก็มีวิธีนะเราต้องฟังจากพระพุทธเจ้าอะโยม เข้าใจไหม เราไปคิดเองเนี่ย เราไม่ได้บำเพ็ญบารมีมา เข้าใจไหมโยม ก็ไม่สามารถที่จะมาบัญญัติถ้อยคำอะไรให้ ตรงกับบุคคลที่เราจะไปสอน เข้าใจไหมโยมแม้แต่ทางโลกเขาก็ยังมี สมมติภาษาอังกฤษมีตำราตั้งเยอะฮะ
อืม
Direct Method ไอ้นู่นไอ้นี่อะไรเอาออกมาทำไมอ่ะ ก็คิดว่าจะให้มันรู้เรื่องง่าย แต่ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะแสดงกำหนดรู้ซะก่อนคนที่แสดงไม่ได้ไม่แสดง แสดงได้จะแสดงอะไร เข้าใจไหม ท่านบำเพ็ญมาบารมีมาเพื่อช่วยสัตว์โลก เป็นเรื่องสำคัญมากเราต้องรู้ตรงนี้ก่อนเพื่อช่วยเรา แต่เราคิดว่า ไม่จำเป็นต้องไปฟังอันนี้ก็ลำบากแล้วเพราะว่า ไม่รู้ ฮะ
โยมโยมไม่ได้บอกว่าไม่จำเป็นต้องฟัง
เหรอ
แต่ว่ามันฟังแล้วเข้าใจยากฮะ
อ่าฟังเข้าใจว่าก็ต้องฟังไปเรื่อยๆฟังไปบ่อยๆเข้าใจไหมโยมบางทีมันมีโอกาส ที่เราจะฟังแล้ว เออปัญญามันเกิด เข้าใจไหมโยมเหมือนกับที่อวิชชาโยมไม่เข้าใจอ่ะ โยมว่ามันสูงไม่เข้าใจโยมฟังไปเรื่อยๆดิ มันจะอาจจะมีถ้อยคำของคนบางคนเขา เข้าไป ภาษานี้เขาเรียกว่าแมทแมทกับโยม เช่นอาตมาจะบอกว่าอวิชชามันก็เหมือนชำอ่างใหญ่ๆมาปิด อะไรทองคำก็แล้วกันปิดไว้ ไอ้ชำอ่างเนี่ยคืออวิชชานั่นแหละ โยมก็ไม่รู้เห็นแต่ชำอ่างแต่ข้างในคือทองคำเรามองไม่เห็น อันนี้อวิชชาก็ในลักษณะ เปรียบเทียบให้ฟังอย่างนั้นและเสร็จแล้ว มีคนเอาไปชำอ่างยกออกไป ก็เห็นว่าเออเนี่ยมันทองคำ เข้าใจไหมโยม ไอการที่ยกเอาชำอ่างออกไปไอการยกออกนั่นก็คือปัญญา เข้าใจไหมโยมก็เลยเห็นว่าอ๋อไอที่มันปิดอยู่คือทองคำ เพราะฉะนั้นคนที่เขาฟังธรรม เขาจะพูดเหมือนกันหมดเลยว่าแจ่มแจ้งยิ่งนักพระเจ้าข้า ไพเราะยิ่งนักพระเจ้าข้าเหมือนเปิดของที่ปิด หงายของที่คว่ำบอกทางแก่คนหลงเหมือนจุดไฟไว้ในที่มืดให้คนตาดี เห็นได้ เขาจะรู้จักอวิชชาและปัญญาเลย เขาจะพึ่งคำสอนนั้นได้เลย เข้าใจไหมโยม เพราะฉะนั้นโยมก็ต้องฟังไปก่อน เช่นพระพุทธเจ้าบอกว่า <coughs> สร้างที่พึ่งเบื้องต้นคือการให้ทาน โยมอาจจะรู้เรื่องทานมา หรืออาจไม่รู้ก็ได้ แต่พอฟังแล้วโยมแจ่มแจ้งว่า ทานเป็นที่พึ่งได้เนาะ เพราะกำจัดความตระหนี่ได้ เข้าใจแค่นี้โยมจะรู้เลย ว่าปัญญาคืออะไร เหมือนเห็นโทษของความตระหนี่ เห็นคุณของการให้ทาน เข้าใจไหมโยม ก็ต้องฟังไปเรื่อยๆ เราต้องฟังไปเรื่อยๆ ว่า <coughs> อะไรคือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าท่านรู้แล้วบอกเรา ถ้าเรารู้ปัญญาเราก็เกิด มันก็ไปกำจัด ไอ้ความไม่รู้ได้นั่นแหละ มันจำเป็นต้องฟังโยม ถ้าเรารู้ได้เอง ก็ไม่จำเป็นต้องฟัง แต่เรารู้ไหมล่ะ แม้แต่ชรามรณะเรายังไม่รู้เลย อยู่กับเราทุกวัน ใช่ไหมล่ะ ก็ต้องฟังท่าน นี่ จำเป็นโยม ต้องฟัง และต้องฟังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน
ถาม ครับถามโยมนิดนึงโยม เราเคยรู้สึกเบื่อกับการฟังเรื่องเดิมๆไหม มาพระก็พูดเรื่องเดิม พระก็พูดเรื่องเดิม เรื่องเดิมอีกแล้ว วันนี้ก็เรื่องเดิม พรุ่งนี้ก็เรื่องเดิม เราเคยรู้สึกเบื่อกับการฟังเรื่องเดิมๆไหม เบื่อเนาะ เราเข้าใจในเรื่องเดิมนั้นมากน้อยแค่ไหน การที่คนจะรู้ว่า สิ่งนั้นอ่ะมันมีทุกข์หรือมีโทษ เขาไม่ได้ดูเรื่องใหม่นะ ถ้าหากว่า ความไม่เที่ยงมันมีอยู่ในวัตถุชิ้นหนึ่ง สมมติว่าความไม่เที่ยงมันอยู่ในวัตถุชิ้นนี้ เขาก็จะใส่ใจในวัตถุชิ้นนี้แหละ ใส่ใจบ่อยๆ เรามองปั๊บเดียวเราก็มอง เออ แก้วน้ำ แล้วโยมรู้ไหมว่าแก้วน้ำนี้มันมีรายละเอียดอะไร โยมอาจจะมองเห็นว่า เออ มันก็แค่นี้แหละ แต่จะมารู้กว่าโยมอีกนะ มันมีตัวอักษรอยู่ มันมีตัวอักษรอยู่ สิ่งเดิมๆ รู้เดิมๆ รู้บ่อยๆ จนรู้ว่า ความจริงมันเป็นยังไง รูปนามขันธ์ห้า เราก็ฟังอยู่ เราก็ฟังอยู่ แต่เราก็ เออ รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แบบจำได้ว่ามันคือขันธ์ห้า แต่รู้ถึงสภาวะของขันธ์ห้าไหมว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แล้วเกิดความเบื่อหน่าย เราไม่รู้